โอเคครับผมกราบสวัสดีลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนค่ายกันบ้างนะครับผมเรามาลองเล่นค่ายของ Pragmatic Play นะฮะชื่อเกมว่า Sweet Bonanza นะครับผม เกมนี้เพิ่ง add เข้ามาใหม่ในสูตรเรานะฮะ แล้วเรามาลองเล่นกับสูตรนะครับผมว่ามันจะเข้าดีเข้าหนักเข้ายังไงนะครับผม วันนี้เล่นให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใครที่ดูจนจบคลิปรับรองว่าได้ความรู้กลับไปแน่นอนนะครับ ไปเลยครับผมสปินแรกนะ มาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม
Nice.
นี่ครับ ลูกอมก็จะแตกแบบนี้นะฮะคูณไปเรื่อยๆครับ รอบนี้ได้มาคูณ20ได้มา400กว่านะ บินมา500แล้วครับ วันนี้ผมเปิดสูตรไปด้วยนะครับผม วันนี้เรามาลุ้นกันยาวๆเลยนะฮะ ใครที่ดูจบคลิปรับรองว่าได้ความรู้กลับไปแน่นอนนะ สำหรับใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมทักแชทมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทักแชทมาสอบถามก่อนได้นะฮะ ได้มา700กว่าแล้วครับเหลือ free spin อีก2นะ ไปแล้วนะครับซื้อแรกของเรานะฮะ ได้มา150กว่านะครับผม ไปลุย stage ต่อไปดีกว่าครับผมตอนนี้ได้ทุนมาแล้วนะครับ ประมาณ เหมือนจะยังไม่แตกนะครับผมเหมือนจะยังไม่แจกเยอะเราก็ต้องซ้ำอีกรอบฮะ ไปครับผม10 free spin ไปยาวๆครับ คูณเยอะครับผมรอบนี้ แล้วก็ติดเลยครับ2 บาทโอเค ไปต่อครับ เหลืออีก6 free spin วันนี้มาในงบ1,000นะครับผม มาดูกันว่าจะบวกได้เท่าไหร่นะวันนี้เล่นกันไปยาวๆครับ
Cool.
45แล้วครับ คูณเยอะมากครับผมรอบนี้ คูณไป28ครับ มา เริ่มได้กำไรมาแล้วครับผม ได้มา2เท่าเลยนะ วันนี้ได้มา1,200ครับ เหลืออีก3 free spin คูณ10ครับ หรือว่ารอบนี้จะหมดแค่นี้ครับผม ยังครับผมยังมีอีกนะ ไปแล้วครับคูณ7นะ ได้มาทั้งหมด1,400นะครับ ตอนนี้ได้มา1,900แล้วนะครับผม แล้วเราลองเพิ่มเบสกันอีกนะฮะ ไปครับผมซื้ออีกทีหนึ่ง1,800นะครับ สำหรับเคล็ดลับของผมนะครับผมใช้คู่มือไปด้วยนะข้างๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับคู่มือตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมทักมาสอบถามก่อนได้นะฮะ ไปแล้วครับ คูณ8ที่18ได้มา150ครับ เหลืออีก7 free spin ไปกันยาวๆครับผมรอบนี้ 44ครับคูณ20ได้มา800กว่าครับเกือบ900นะ หายไปทั้งแถบครับ
Nice.
โอ้โหคูณไม่เยอะเท่าไหร่ครับรอบนี้ได้มา160กล้วยครับ ไม่ไปต่อเลยครับ ลูกอมแล้วก็แตงโมครับ แม่แตกแล้วครับผม ได้เกือบ300นะโอเคนะครับ เหลืออีก2 free spin ว่ายังไง ไปครับผมคูณ18รอบนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับผม ถือว่าขาดทุนเล็กน้อยนะ ไม่เป็นไรครับย้ำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปท้อนะฮะ เพราะว่าตอนนี้สูตรบอกยังไม่แตกนะครับผมยังไปต่อได้อีกผมก็ยังจะลุ้นได้อีกนะฮะ ไปครับผมกล้วย องุ่นไป โอ้โหมาเลยครับผม25คูณ25ครับผม ไปครับผม1,000มา นี่มีลุ้นได้ครับผม
Nice.
คูณ26ครับ ได้มา1,200นะ โหถือว่าโอเคเลยครับเหลืออีก6 free spin ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 2,000 กว่าๆนะครับ ทำไมมันผ่านไปแบบนี้ ใจไม่ค่อยดีนะครับ 2,200 ได้กำไรแล้วนะ โอเคครับผม ถือว่าได้กำไรนะครับรอบนี้ ลองเพิ่มไปอีกขั้นนะครับ ไปครับผม 2,400 รอบนี้ จากต้นทุนเรามีแค่1,000 เดียวนะครับผมเริ่มกดแค่1,000 เดียวนะฮะมาดูกันว่าวันนี้จะจบที่เท่าไหร่นะ เงียบเลยครับ เงียบเลยครับมาแล้วครับ ไปครับผม เต็มหน้ากระดานครับ ไปครับ
Nice.
ตอนนี้มาที่100 กว่าเลยครับ แล้วคูณก็เยอะด้วยครับทีนี้ คูณเท่าไหร่ครับ คูณ36ครับผมมา 1,700 ครับ โอ้โหก้อนใหญ่มากนะครับผมก้อนนี้นะ ถือว่าเข้าแล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่ยอมนะฮะเหลืออีก3 free spin ไม่แตกครับผม ไม่ออกครับ มา คูณ10ครับ ได้มาเกือบ 6,000 นะครับ ไม้เมื่อกี้ ถือว่ากู้หน้าคืนได้นะครับผม ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 6,400 นะครับผม เราไปซื้อที่ 6,000 เลยนะครับไปกันต่อยาวๆนะครับใครที่ดูจบรับรองว่ามีสูตรกลับไปเล่นกันแน่นอนนะครับผมมีแนวทางกันเล่นแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะวันนี้ คูณ18ครับ ตอนนี้วินมาแล้ว1,000 กว่านะครับผมพันต้นๆนะ อยากให้มีคูณเยอะๆจังเลยครับรอบนี้มาแล้วยังไง ไปครับผม 3,300 ครับ เหลืออีก7 free spin ลุ้นกันได้ยาวๆครับผม48คูณ100มาครับ คูณ100มา เป็นไงครับผม ระเบิดลูกเดียวมาครับผมระเบิดลงเขาเรียกว่าระเบิดลงนะฮะแบบนี้นะฮะ ได้มายอดรวมเกือบหมื่นแล้วนะครับผม คูณ50ครับ60ครับ ไปครับคูณ50ไปครับผมไปกันต่อเรื่อยๆนะ 3,100 นะครับ ตอนนี้น่าจะขึ้นมา 13,000 แล้วนะครับ คูณ11ที่15ไป เหลืออีก1 free spin ครับ พอแค่นี้หรือเปล่า เท่านี้ถือว่าโอเคนะครับผม ว่าต้องไปอีก step หนึ่งนะครับ ที่ 12,000 ครับวันนี้ต้องไปให้สุดครับผม ไปกันครับ คูณ2ไป180มา540ครับเหลืออีก7 free spin แม่ไม่แตกครับผมเมื่อกี้ ไปครับเชอรี่ ไปครับ คูณ17ครับผม 4,600 นะ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ขอคืนได้หรือเปล่าดอกนี้ ขอคืนได้หรือเปล่า ได้มา 2,000 ครับผม เราต้องให้เกิน 12,000 นะ คูณ6ไปครับ ตอนนี้อยู่ที่ 7,700 ไปครับผม ยังมีอีกครับ8เป็น25ครับผม ได้มา 3,100 นะครับ คุณจะคืนหรือเปล่าครับรอบนี้ ไม่เป็นไรนะครับ นิดเดียวนะครับผม ไปกันต่อครับผมอย่าไปท้อนะ สูตรยังบอกว่าได้อีกนะครับผมยังสั่นอยู่นะ สำหรับเว็บที่ผมเล่นนะครับ bet ขั้นต่ำแค่1 บาทเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะเว็บตรงที่ไม่ผ่านเอเย่นนะครับผม bet ต่ำๆนะฮะปั้นทุนได้ยาวๆนะครับผมสนใจทักแชทไลน์หรือว่าจะทักแชทแฟนเพจมาได้เลยนะครับผม ไปครับผม อยู่ที่ 1,400 ครับ270 300ไปเลยครับ600ไปเลยครับตอนนี้ครับ คูณเยอะมากครับผม รอบนี้บอกเลยว่าคูณเยอะมากครับคูณ12คูณ4คูณ12 4แล้วก็10ครับ4242K ครับผมเหนาะๆครับ ตรงนี้อ่านว่า sensational นะครับผม นะภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่เรื่องแตกนี่ขอให้บอกนะครับ แตกจริงแตกแน่นอนนะครับผม อยู่ที่ 42,000 นะโอ้โห รางวัลรวมอยู่ที่ 44,000 นะครับผม จากตอนแรกเรามีงบแค่ 1,000 นะครับไปแล้วครับคูณ12ปิดท้ายไป 45,000 นะครับผมจบเจ้านะฮะรอบนี้นะครับ น่าจะจบที่ยอดอื่นด้วยเลยครับผม คูณ5นะครับ โอ้โหครับผม วันนี้ก็จบเจ้านะครับผม ได้ยอดมาทั้งหมด 47K นะครับผมจากต้นทุนแค่ 1,000 นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเอาคู่มือตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมสนใจนะฮะทักแชทมาพูดคุยได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะฮะ บาย